ตัว
เป็นไร ยังไม่ได้ถ่ายเลย
ใช่แล้วไง
ยัง เอาอย่าพึ่ง น้องกี่ปีแล้วนะ ไม่เอา
พอแล้วขอ
ยังไม่ได้ถ่าย
ใช่แล้ว
กี่ปีแล้ว กิจอายุกี่ปีแล้วครับ โตยังโตยัง ยังไม่ได้ถ่ายเลย
อะไรเนี้ย
ฮะ อย่าทำ น้องเกด หันหน้าอีกทำไม จิตรพล ยิ้มเร็วๆ จะให้ดูแล้วเนี่ยเร็วๆจะเอาให้ดู หันมา
ดี
หืม
ดี ดี
ยิ้มเร็วๆ ยิ้มหล่อสิ ดูไหมเนี่ย เกด ดูเร็ว พูดเพราะๆก่อน ขอดูหน่อยครับ พูดเร็ว
เอ๊ะก็ เรากินไหมคะ
ได้ไหมครับ
ได้ไหมคะ
ขอร้องครับ
ครับ
พี่ก้อคนสวย
พี่ก็สวย
น้องเกดขอดูหน่อยครับ
พี่ก็ พี่ก็เริ่มเลยครับ
โอเค